ดินแดนเล็กๆ แห่งหนึ่งในอำเภอปะเหลียน จังหวัดตรัง ตำบลบ้านนา ตำบลที่ไม่ได้มีเพียงทุ่งนาและภูเขา แต่มีหัวใจของผู้คนที่ยิ่งใหญ่ ด้วยพลังของผู้นำการเปลี่ยนแปลงและความร่วมมือของทุกภาคส่วน ตำบลบ้านนากลายเป็นแบบอย่างของตำบลที่เข้มแข็ง โดยมีหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงเป็นแกนกลางในการพัฒนา กิจกรรมบ้านนามีรัก ปลูกผักแบ่งปัน คือจุดเริ่มต้นของการสร้างความมั่นคงทางอาหาร จากผืนดินรอบสนามหนองเสาหมู่สิบ กลายเป็นคลังอาหารของทั้งตำบล ประชาชนทุกครัวเรือนมีผักกิน ลดรายจ่าย แบ่งปันให้กลุ่มเปราะบาง และร่วมกันดูแลอย่างภาคภูมิ ต่อยอดด้วยกิจกรรมปลูกผักสวนครัว รั้วกินได้ ทางนี้มีผลผู้คนรักกัน ส่งเสริมการปลูกผักทุกครัวเรือน พร้อมตั้งศูนย์แบ่งปันเมล็ดพันธุ์และต้นกล้าพันธุ์ เป็นการสร้างวัฒนธรรมใหม่ของการปลูกผักไว้กิน แบ่งปัน และเรียนรู้ร่วมกัน ไม่เพียงด้านอาหาร ตำบลบ้านนายังสร้างความมั่งคั่ง ผ่านการฝึกอบรมอาชีพ การทำน้ำพริกไก่ฉีก ปลาทูเนื้อส้ม ไข่เค็ม โดยปราชญ์ชุมชน ควบคู่กับการส่งเสริมการออมในกลุ่มทุนชุมชน การทำบัญชีครัวเรือน การส่งเสริมการบริหารเงินอย่างมีวินัย ส่งผลให้ประชาชนมีรายได้มั่นคง และเข้าถึงสวัสดิการได้อย่างทั่วถึง และที่ขาดไม่ได้คือความยั่งยืน ตำบลบ้านนาได้วางรากฐานสู่สังคมที่ใส่ใจสิ่งแวดล้อม ทั้งกิจกรรมการคัดแยกขยะ ส่งเสริมการทำถังขยะเปียก และเพิ่มพื้นที่สีเขียวในชุมชน ประชาชนร่วมกันดูแลพื้นที่สาธารณะให้สะอาดและร่มเย็น กิจกรรมของตำบลบ้านนาเกิดจากกระบวนการการมีส่วนร่วมอย่างเป็นระบบ จากการใช้ข้อมูลจปฐ กชชสองค การวิเคราะห์ สวอต และการวางแผนพัฒนาตำบลร่วมกัน นี่คือพลังของผู้นำการเปลี่ยนแปลงที่ไม่เพียงชี้ทาง แต่ลงมือทำเคียงข้างประชาชน บ้านนาในวันนี้ไม่ใช่แค่ตำบลแห่งพืชผัก แต่คือชุมชนที่มั่นคงทางอาหาร มั่งคั่งด้วยอาชีพ และยั่งยืนด้วยหัวใจของผู้คนที่ลุกขึ้นมาร่วมกันเปลี่ยนแปลงอนาคตของบ้านเกิด ตำบลบ้านนา ตำบลเล็กๆ ที่เปลี่ยนแปลงชุมชนได้ด้วยพลังของชุมชน เพราะเราเชื่อว่าการพัฒนาไม่ใช่แค่สิ่งปลูกสร้าง แต่คือรากแห่งความเข้าใจและหัวใจที่ไม่ทอดทิ้งกัน
เย้